สวัสดีครับน้องไม้ สวัสดีค่ะพี่อีท
สวัสดีครับ
อืมตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็ได้มาขออนุญาตตรงนี้
กลับบ้านได้ไหม
แต้มบุญวันนี้เป็นยังไงหมดยัง
สั่นเห็นกล้องไหม บังเอิญมากเลยอ่ะ
แต้มบุญ
ที่แบบ
เป็นแต้มบุญที่แบบ นี่เดี๋ยว แอะอะ
ใครยังไม่เข้ามาเลย
ขอบคุณนะคะเขาสงสารเราอ่ะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อี
สวัสดีครับลูก ใจสั่น อืม อืมยืนตรงไหนดีอะ
ตรงนี้ก็ได้มาขออนุญาต
ขอบคุณทุกคนนะ ดูสิ ช่วยกันถ่ายรูปให้ฉัน โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เป็นวิดีโอแล้วกันหนึ่งกลุ่ม น้องไม่หันมาทำไงเดีย
แป้งคุณแค่นี้ก็ยังดี
อุ้ยหันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว เอายังไม่หันวะ เอ้ยพอแล้ว ให้มันดูมีความเคลื่อนไหวไง กลับไปนอนดูแล้วมันจะมีความสุข เออหันมาลูก
ขออีกหนึ่งคนครับ
หืม
ขอแปดคนแปด ที ครับตรงนะ ฝากติดตามเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ
ใบรับประกันตัว
ใช่เพราะว่าเผื่อเอาไปขายใบรับประกัน
ขอ ขยับ
ขายอยู่แล้ว
เก้าพอโอเคเป๊ะ สวยงาม
เอ็มถ่ายหน่อย
ถ่ายไม่ได้แล้วนะคะน้องมีงานต่อ
พร้อมเลยพี่นนท์กดหน้านิดเดียว แล้วนะ พี่ไม้ขอโอเคออกค้างไว้เลยครับมา ประมาณนี้ไม้ค้างไว้เลยนะหนึ่งสองสาม อีกหนึ่งที่หนึ่งสองสาม ขอเต็มตัวเผื่อไว้นะครับ หนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคนเดินมาหนึ่งสองสาม แค่เผื่อไว้หนึ่งที หนึ่งสองสาม ขอให้แบบนี้สวยเดินหน้ามา ทีนะหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ ไม่เป็นไรโอเคมา
ไปเลยเหรอ
ครบไหมครับ
ไม่รู้หรอกไหนใช้ได้เดี๋ยวส่ง
ได้เดี๋ยวไป
แต้มบุญวันนี้วันพระใหญ่ หมดแล้ว
มาทำอะไรกันคะวันนี้
มาเก็บวันเกิดมาเก็บโปรเจกต์วันเกิดน้องบิน แต่เจอพี่ไบรท์ก็ถือว่าเราได้เจอคู่กัน
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะเราคู่กัน
แต่เราไม่ได้ทองนะ เดี๋ยวทุกคนจะมาถามเราไม่ได้ทอง
มางานนี้นะคะ มางานนี้นะคะ
ไม่แต่เราแค่บังเอิญมาเจอว่าน้องเข้าตึกพอดีเรากำลังเนี่ยถ่ายหน้าลิฟต์กับถ่ายที่เขา
โชคดีโน่แบบบุญใหญ่ บุญใหญ่ของเราแล้วเอ้ย นี่พี่ก็รออยู่นะเจนะ มามามา
เธอรู้ตัวไหม ว่าเธอมีความหมายกับฉันแค่ไหน เวลาที่เธอยิ้มมันทำเอาแทบละลาย ไม่รู้ว่าทำไม อบอุ่นไปทั้งใจ เธอรู้ตัวไหม ไม่เคยมีใครที่ใส่ใจฉันเท่าเธอ เป็นอะไรที่ฉัน ไม่เคยได้เจอ เพราะเธอไม่เหมือนใคร ฉันโชคดีเหลือเกิน ไม่รู้เลยถ้าไม่เจอเธอ แล้วฉันจะเป็น ยังไง แต่รู้เพียงการได้มีเธอ แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว You're my life You're so bright แค่ได้มองเธอโลกของฉันก็เปลี่ยนไป หากวันไหนเธอไม่ไหวกับทุกอย่าง จะอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ต้องการเสมอ และฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหน เธอไม่เคยจะพูดสักครั้งแต่ฉันก็รู้ว่าเธอใส่ใจ และในทุกวันสำคัญไม่ว่าเมื่อไร เธอไม่เคยจะลืม ขอบคุณที่เธอเข้ามาเปลี่ยนวันเวลา จากวันที่มันร้ายๆทำให้ฉันนั้นเข้าใจ ว่าฉันต้องการอะไร ไม่รู้เลยถ้าไม่เจอเธอ แล้วฉันจะเป็น ยังไง ไม่รู้เลยแต่รู้เพียงการได้มีเธอ แค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว You're my life You're so bright แค่ได้มองเธอโลกของฉันก็เปลี่ยนไป หากวันไหนเธอไม่ไหวกับทุกอย่าง จะอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ต้องการเสมอ และฉันจะ ไม่ทิ้งเธอ You're my life You're so bright เพราะว่าเธอน่ะทำให้โลกสดใส หากวันไหนเธอไม่ไหวกับทุกอย่าง จะอยู่ตรงนี้ทุกครั้งที่ต้องการเสมอ ต่อให้ใครจะพูดยังไง ต่อให้ใครจะไม่เข้าใจ แต่ฉันก็ยังจะรักเธอไม่เปลี่ยน รู้ใช่ไหม ยังไงก็จะมีฉันตรงนี้